<laughs> ในที่สุดเขาก็หู้แล้ววะ โตน่ะบ่เคยหักเขาเลย <laughs> ไป ไปได้แล้ว
ไปใส่บัดดิ
หมดเวลาของพวกสูแล้ว
คุณกานต์ชัย
พวกสูสิไปใส่กับไป ออกจากเวียงจากวังของกูไปได้แล้ว คาบลูกคาบเต้าผู้เจ้าหนีพร้อม <laughs> อย่าคิดนะ ว่าสิ่งซัวๆที่พวกมึงทำกับกูนะ กูสิบ่รู้สึก ไป
ไอ้ปุ๊กลุก
ไปเลย
อยู่ไสล่ะ
สิ่งที่ไอ้กันชัยเว้ามา มันถึงมาทุกอย่าง เพียงแค่ผู้ลูกทำสิ่งจังสี่ มันผิดใจไอ้กันชัยเหรอ
<laughs> ถูกต้อง
เราเวลาไอ้กันชัยเห็นล่ะก็มาคิดนะ
กูบ่สนใจพัฒนาปกลุก
ลูก
ในเมื่อ มึงย่างก้าว เขามาอยู่บ้านของกู มึงก็ต้องยอมรับได้ดิ มึงมามีสิทธิ์มาขึ้นเสียงกับกูฮะ <laughs> ปุกลุก
ลูกละ
กูสิบอกให้มึงหูไว้นะ กูได้เฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่า กูมันคนมีเงิน กูอยากสร้างผู้ใดกูก็เซิง
เอา
เบิ้งเงาหน้าเจ้าของ เบิ้งเงาหน้ามึงเนี่ย ว่าแม่นถาดห้าง <laughs> ไปได้แล้วเก็บเสื้อผ้าหอบสิ่งหอบของออกจากบ้านของกูไป <laughs> ไป กูก็ได้ยินข่าวมึงคือกัน ว่ามึงขบสู้สู่ไส้ ซื้อมังกรแม่นบ่
มันไม่จริงนะไอ้การชัยอะ
มันบ่จริงฮะฮะ มันบ่จริงฮะ สวม เขามีไว้ให้ขี่ มึงคือมาขี่ใส่ใจกูคักเถอะปกลุกฮะมึงคือขี่ใส่ใจกูคักนะฮะ มังกร มังกร มึงหูบ่ มังกรเนี่ยเขาหลอกเขาต้มมึง เขามีผู้สาวเขามีเมียแล้วซื้อใจออมแอมมึงหูบ่ <laughs> มึงนี่บ่ได้ใจกูเลยฮะ <laughs>
หนูน่ะหูจักทุกอย่าง เหตุจังใดได้ปุลุกได้รวมตัวหักเขาไปแล้ว
มึงหักเขา
แมน
แล้วมึงสวมเขาให้กูดิบ่ฮะ แล้วมึงหักเขามึงสวม กูบ่ท่านได้ถีบอยู่
ขึ้นไปก่อน
กูน่ะหูทุกอย่าง
กะ
กูเบิงเฟซ กูเบิงไลน์ มึงว่ากูบ่หูติเหรอปุกลุกฮะ
หนูกะหูคือกันแต่ว่าหนูกะมักเขาแล้ว
มาเขาแล้ว
เดี๋ยวจะสิหอบผาแล้วนับก้นเขา
เอา หอบผ้าแล้วน้ำก้นเขาแล้วมึงอยู่หาแมวติเหรอมึงก็บอกไป ฮะ
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี
มึงมาไผ่
มักมังกร
มาก่อน
แม่
<laughs>
ไอ้หนูไปน้ำเขาซักแล้วลูกอีก3 คนหนูก็จะไปเหมิด
ดี ไปเลยมึงสิไปใส่ก็ไปเอาลูกเต้ามึงไปแล้ว3-4 คนไป
เอา
คาบหนีไปกินขี่อยู่ในสวมไป
แม่
อ้าวกูบ่ท่านได้ถีบอยู่ไหม
แม่ แม่ สิพาทุกข่อยไปอยู่ไสบัดนี้
ไป
บ่ลูกละ แม่จะพาไปอยู่เกาหลี
ปาด
โอ้ อยู่เกาหลี
ปาดก็ทุกสิพาลูกไปอยู่เมืองนอกพุ่น
มึ งมั่นใจว่ามึงสิผ่านมึงมั่นใจว่ามึงสิผ่านต่อหม้ออยู่บ่ฮะ
วันนี้ต่อหม้อไปว่าอย่างต่อหม้อ
ต่อหม้อมันเป็นอหย่างพอ
ฮะ
ตั้งกับโต๊ะ
<laughs> ไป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  ไป
กันว่าเป็นจังสี
โอ้ยแม่เอ้ยเจ้ากระไดเนาะ
แม่สิพาลูกไปอยู่กับไอ้มังกร
บอกอยู่นี่เจ้าสิพามุลูกแลนน้ำผัวใหม่ทีเดียวนี่
เฮ้ยมันมาเป็นผัวไหมผัวเก่าเนี่ยแต่ผู้ไหม
เอา
ป้า
โอ้ยนอน
ก็ว่าฉันแม่เข้ากะเอากันรถเปียงโบ
ชีวิต เอา
กูอยู่ใส่ก็ได้
ลูกเจ้าจะสิเอาลูกจังไหนเดี๋ยวนี้
ไม่ตาหมา
<laughs>
ตาหมามันยังเอากันหรอก
เอา อันนี้คนเนี่ยนี่ ไม่เปรียบเทียบใส่หมาจังสัน
ขันมันเป็นยังสี่ลูกโบลา แม่กสิพาดพวกโตทั้งสาม เข้าทั้งสามคนไปหากินดาบนา
โอ้
ในเมื่อ
บ่กินเข่าวบ่แม่คือสิกินดาบ
เศรษฐีการใช้ไล่เข้าออกจากบ้านจากเมือง
เอา คือบ่ไป ฮะ
แม่เกือบเจ้าอยู่ไสอยู่
ไป
โอ้
ไปออกจากบ้านกูไป
พระพรชัยลังลน อย่ามีเสื่อมมาหลายส่วน
<laughs>
อย่าให้ทอแม่ ตนศาสตร์ให้แม่เฮากระได อะไรมือขี้หมูขึ้นมา
ปุกลุก ขันมึงมูไม่มองไปกูสิบอกมึงไป
ให้อยู่ใส่
ไปอยู่น้ำแม่ธนพรมึงไปเลยมึงไปเลย
ไปจังใดค่ารถกับบ่มีจักบาท
มึงก็ยังเอาตี ฮะ
คอยไปเหมารถบ้างมึงหันนี่รถก็บอกว่าต้องการอีก10 บาทจังสิมีค่ารถไปหาคุณแม่ธนาพร
ไผใส่หัวปอดมึง10 บาทมึงบังสารเอารูปเจ้าของแน่ มึงมั่นใจอยู่ตีว่ามึงสิได้10 บาทฮะฮะมึงมั่นใจบ่ว่ามึงสิได้10 บาทฮะฮะ พาลูกพาเต้ามึงหนีแต่บาทเดียวมึงก็บ่ได้แล้ว
ลูกบ่ลูกนี่
คนหน้าตาดีๆคือกูเขาสร้างผิดมันสิได้10 20 บาท หน้าตาผู้ให้คือสูนี่นี่มิแต่ลูกสู้ลูกสู้ลูกออกมานี่มึงแน่สูบังบ่ได้เลยด่าพวกสูนี่ บักนี่ก็ด่าโอ๊ย บักนี่ก็โอ๊ย บ่อยากเว้า
มันมาเป็นตาเมืองเลยสิ
มันบ่เป็นตะเบิง
ลูกละ
มึงเบิ่งลูกกู มึงเบิ่งลูกกู มานี่ลูกชายพอ
โอ้ย
มาลูก นี่ลูกกูมาต้องหน้าตาดีแนวนี่
ป้าหน้าตาลูกมึงก็มา
เป็นหยัง
เดี๋ยวมึงหนาก็มาย่อมมาถูด
บ่แมนเด้อล่ะ
มันหยัง
ก็รอคือพอ
<laughs> ไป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 พาลูกพาเต่ามึงหนีอย่าคืนไปสิได้10 บาทผู้ใดเสียให้มึงเอาขันมึงเก่งขันมึงเก่งมึงบอกเลยผู้ใดเสียให้มึง10 บาท ฮะ
มีอยู่หันละ
ผู้ใด
ลูกโบ ซอยแม่ในลูกโบ
ไป ไปเลย อีหยังมึงสิว่าหยัง
ให้ล่ำเนี้ย
เออ ไอ้ก็ให้เอาให้เอาผู้จีล่ำเขาก็บ่ได้เขาจักเทื่อ
ให้มันล่ำ ให้มันล่ำซะ
ให้คักให้เนี่ยโอ้
ให้และให้อีหลี
พระพรชัยลังหล่น อย่ามีเสื่อมมาลายสูญขอขอบคุณ ความหักหมู่แฟนที่แสนปลื้ม มันยังซึมในใจ เท้าบ่มีเอ่ยหายห่วง พวงประชาทั่วหน้ายังนาแน่ว่าห่วงน้ำ
จะนี่เขาจะมีค่ารถละลูกวีด
มันพอท่านหนีอีกเลย
ลำ
เขาว่ามารดาเจ้า ลวงลงปิตุเลศเหตุพนังลักเล่นมีสู่ผู้ใหม่มา
แม่บ่เคยเล่นสู้เลยวีด
คนเขาเว้าทั่วหน้าน้อยใหญ่ไปหมดพระมารดาสิมาคดแต่จริงบ่ทันหู ยินแต่คนเขาเอาโฆษณาสินสา คิดขึ้นมาขับแขน มันแสนกัน วันมโน นี่น้อ
ไปลูกวีดเขาบอกยกกลับไปซะ
แม่เข้าไปหากินดำนาก็ได้
เร็ว หากินดับ
ไป
หากินหยัง
โอ้ยกินยังก็กิน
ไปปอบไปเดี๋ยวมันจะมาถีบแม่อีก
ไปตายดำนาบนละครับแม่
ลูกบอ
<laughs> ในที่สุด เสียนน้ำที่ทิ่มแท่งใจกูมันก็หนีออกจากบ้านของกูไปได้ลูกชายพอต่อไปนี่หมู่เฮาก็อยู่เป็นโสด <laughs> อยากได้อีหยัง อยากได้อีหยังพอก็สิหาให้
ฮอนสีดังไม่เบิดทาน <laughs> ดาวไหลไม่เบิดทาน
<laughs> สวดครับพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องขอบคุณทุกบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงนะครับผม
เอาพอ
มืออื่น พอกันกับลำเลือง ลำเลืองมีแน่นอนมืออื่นเดี๋ยว
เล่าเรื่องใด
ฮะ
เล่าเรื่องใด
ฮะ
ลำเลืองใด
กำแพงรักอำนาจเงินตรา
โอ
พุ่น้แล้วมืออื่นสิมีการล่ำเลืองเมื่อนี้สิได้เตยล่ามวนๆกับพี่น้อง
ครับ
มาพระเอกนางเอกนางโทเฮามาเตยล่า
โอ้ไม่หอนนักโทษ
นั่งโทแล้วนั่งโทมืดมือ <laughs> พี่น้องขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา17
แมนครับ
18 นี้นะครับผมอ่ะมาก่อนหมู่เลยอาจารย์เฮา
เอาเพลงไหนเฮา
<laughs> ฝากใจ
ไปว่าแล้วบ่ฝากใจกระจอบลอย
นะเขาท่านั้นแล้ว มา พระเอกเฮา ขออยู่น้ำกัน อย่ามีมือมาลายมน หักของนางอย่าสุมีบอนบุญบุญชายสั่งความบลาย น้องจังได้จากอาย น้องจังได้จากอายสายแน่นจองบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยฝืนผู้อื่นเอาไปนอนสอน สุขบางฝ่ามิแต่แดดกับฝนพี่น้อง สุขบางคนเบิ่งสาวหน่อยแล้วก็มีแต่ม้วนเตยอย่างเดียว
ครับผม
ท้ายคลิปนี้หนุ่มโจขอฝากงานมนรักลำเพลิน
เฮ้
EP 2 ครับ เป็นลำเพลินออนไลน์ งานวันที่ 17-18 กันยายนศิลปินครับข้างบนเวทีลำเพลินออนไลน์ครับพี่น้องครับบว่าจะเป็นน้องตรีชัยนรงค์แกมมี่โก เวียงนฤมลแกรมมี่โก น้องลำเพลินวงศกรแกรมมี่โก น้องเต๋าภูสินแกรมมี่โก ขอบคุณบริษัทแกรมมี่โกด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังศิลปินบ่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้ทันเดอร์ แล้วก็นะครับสุดยอดยูทูบเบอร์ดัง น้องซองดูฮีครับ แล้วก็ศิลปินสาวน้อยเพชรแพงว่าศิลปินแอนอรดีพรภิรดีหนุ่มโจยายแหลมยายจืนพร้อมทีมงานแมวล่าพร้อมศิลปินพระเอกนางเอกโบวัดเขียมปันปันแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาร่วมสนุกกับนะครับการไล่สดของสาวน้อยเพชรแพงบัตรในราคา 149 บาท เฉลี่ยมือละ70กว่าบาทคุ้มเกินคุ้มในการปรับโชว์ใหม่ปรับการแสดงไม่ใช้ไล่แน่นอนครับพี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลย 149 บาทคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ เพียงท่านโอนมาที่ ชื่อบัญชีนายยมนินทร์นามวงศา ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 531 2629 396 อีกครั้งครับ 531 2629 396 หรือเบอร์พร้อมเพย์ 096 996 5969 อีกครั้งครับ 096 996 5969 โอน149 บาทเสร็จปุ๊บ ส่งสลิปมานี่ครับบัดนี้ เข้ามาที่เพจนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ไปที่จุดไข่ปลา3จุดนี่ครับพี่น้องครับ มันสิมีหมองคำว่าส่งข้อความกดเข้าไปส่งข้อความแล้วก็ส่งสลิปให้แอดมินแอดมินก็จะรออยู่ในกล่องข้อความนะครับแอดมินเสียป้นก็รออยู่หันพี่น้องครับฉะนั้นแล้วแอดมินกับสิส่งลิงก์ให้ท่านท่านก็กดเข้าร่วมกลุ่มมาเลยนี่นะครับพี่น้องครับนี่ส่งสลิปไปที่นี่มันจะมีเข้ามาส่งข้อความนี่นะครับนี่แล้วก็ส่งข้อความนี่แหละครับเราก็ส่งสลิปเข้าไปนี่แหละโดยแอดมินก็จะตอบกลับขอบคุณทุกการติดตามการรับชมการสนับสนุนนะครับขอแรงสนับสนุนจากแฟนคลับ FC หรือซื้อกาแฟเสด็จ2กล่องขึ้นไป รับบัตรออนไลน์ฟรีนะครับ3กล่องกระแถมแก้วคือเก่าแล้วก็แถมบัตร4กล่องกะแถมกาแฟ1กล่องนะครับหรือซื้อ20แถม20กาแฟเสด็จกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับเลือกสุขภาพที่ดีต้องเลือกกาแฟเสด็จขอบคุณครับหรือพี่น้องถามว่าเข้าใจยังโทร 0619393915 0619393915 ครับสำหรับท่านที่ชมลำเพลินออนไลน์ครับชมลำเพลินออนไลน์ได้เงินได้ทองเพียงท่านซื้อบัตรจองตั๋ว149 บาทมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำ1สลึง2รางวัลครับเงินสด 3,000 บาทกาแฟเสด็จ10 กล่องเสื้อสาวน้อยรุ่นล่าสุด10 ตัวครับเฮาสิจับวันที่18หมดเวลา 18 นาฬิกาวันที่18ได้พี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับลุ้นรับทองนำกัน